สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวรีราชินีพระจันทร์ค่ะ ดูดวงประจำสัปดาห์นะคะ ในรอบสัปดาห์นี้อยู่ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึง หก มิถุนายนค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีกรกฎค่ะ คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมนะคะ ชาวกรกฎนะคะ อ้วนจะดูในเรื่องของการเงินและการงานก่อนนะคะ ว่าสัปดาห์นี้ได้อะไรบ้างนะคะ ใบแรกได้ ห้า ถ้วยนะคะ ตามมาด้วย สี่ ถ้วยค่ะ เก้า ถ้วย เอาไพ่ถ้วยขึ้นเต็มเลยนะคะ ด้านล่างมี The Fool นะคะ แล้วก็ตามมาด้วย สาม ไม้เท้านะคะ อ่า สามไม้เท้ากับสิบดาบเนี่ยประกบคู่กันเนาะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้าย อ่า เรามาดูใบสุดท้ายกัน ซึ่งเป็นบทสรุปนะ ก็ได้ Tower ก็เป็น อ่า สัปดาห์นี้นะคะ การเงินและการงานก่อนเนาะ ที่เราจะดูนะคะ การเงินการงานของชาวกรกฎนะ เวลาได้สิบดาบกับ Tower มาเนี่ย สองใบนี้เนี่ยมักจะบอก อ่า มันจะมาด้วยเรื่องของข่าวร้ายนะคะ การเปลี่ยนแปลง ปรับโครงสร้าง ผังองค์กรนะคะ ในที่ทำงานของคุณนะคะ อ่า มันจะเกิดอาการที่ อืม มีการปรับเปลี่ยนขนาดใหญ่เนี่ยนะคะ ซึ่งไอ้การปรับเปลี่ยนขนาดใหญ่นี้กระทบกับการตัดสินใจครั้งสำคัญของคุณเลยนะคะ สิบดาบนะคะ ก็หมายถึงการ การตัดใจนะคะ การยอมรับเงื่อนไขกติกาอะไรต่างๆที่บริษัทกำหนดหรือวางเอาไว้ไม่ได้ เช่น เช่นถูกลดเงินเดือนจน เอ่อ เรา เราไม่สามารถที่จะ เอ่อ ยอมรับได้นะคะ การถูกลดเงินเดือนมากเกินไปนะคะ หรือถูกเลิกจ้างกระทันหันนะคะ Tower อันนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของความสั่นคลอนนะในเรื่องหน้าที่การงาน มีคำสั่งปุบปับปัจจุบันทันด่วนมาหรือข่าวร้ายนะคะ ปกติแล้ว Tower มันจะมาพร้อมกับข่าวร้ายของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะ ยังไงอยู่กับที่ไม่ได้ละ The Fool หมายถึงเรื่องของการ รีเซ็ตนะคะ เมื่อสัปดาห์นี้ได้รับข่าวร้าย ได้หยิบยื่นข่าวร้ายนะคะ โดนหยิบยื่นข่าวร้ายมานะคะ ข่าว อ่า มัน มันจะเป็นเงื่อนไขเหมือนกับว่าถ้าหากคุณไม่เปลี่ยนนะ ถ้าหากว่าคุณไม่เปลี่ยนตาม อ่า ไม่ หากว่าคุณไม่ได้เปลี่ยนงานนะ ไม่ได้ออกจากองค์กรไป คุณจะต้องยอมรับเงื่อนไขที่เขามอบให้โดย กระทบกับตัวคุณน่ะ คือรายได้อาจจะทำให้คุณเอาชีวิตไม่รอดอ่ะ ก็คือ นั่นก็คือว่ามีภาระนะที่แบกรับอยู่เยอะนะคะ เมื่อรายได้หดหายไปจึงจำเป็นน่ะจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนงานโยกย้ายไปนะคะ อย่างปัจจุบันทันด่วนอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าคนมีพื้นฐานมาดีนะเอ่อ The Fool เนี่ยมันก็ยังมีทางเลือกเอาไว้ให้คุณนะ ก็คือ The Fool เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่มีเรื่องของเงินเก็บนะคะ ไม่ได้อนาทรร้อนใจนะคะ ภาพไพ่เอ่อ Tower ตรงเนี้ยอย่างน้อยๆก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะ ทุกทุกคนน่ะในดวงชะตาเนี่ยไม่ปรับโครงสร้างนะคะ ก็ต้องย้ายแผนก ไม่ย้ายภายในก็ต้องลาออกแบบย้ายข้ามบริษัทไปเลยนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะย้ายแล้วแล้วอยู่ในบริษัทเดียวกัน อย่างเช่นว่าบริษัทแม่เขาส่งไปสาขาลูกสาขานู้นสาขานี้ของเป็นสาขาของบริษัท เราก็ต้องปรับเปลี่ยนโยกย้ายไปนะคะ Tower เนี่ยมันจะอยู่ไม่ติดที่อยู่แล้ว พอเวลา Tower ขึ้นมันก็ทำให้เรากระเด็นกระดอนซัดส่ายออกไปนะในในในหนทางที่เราไม่ต้องการนะ เพราะฉะนั้นอ้นจึงสรุปว่ามันเป็นข่าวร้ายเป็นคำสั่งที่ปัจจุบันทันด่วน อีกนัยหนึ่ง Tower เนี้ยก็อาจจะหมายถึงเรื่องของอุบัติเหตุก็ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นฟืนไฟนะคะ เรื่องของไฟฟ้านะคะ ระบบไฟฟ้าต่างๆนะคะ ถ้ายิ่งใครทำงานในโรงงานนะ ระบบไฟฟ้าขัดข้องอะไรต่างๆเนี้ยต้องระวังนะคะ ต้องเช็ค ต้องตรวจสอบนะคะ บ้านเรือนเช่นเดียวกันนะคะ สายฟงสายไฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเก่าชำรุดนะคะ หมั่นเช็ค หมั่นตรวจสอบนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเกิดเอ่อเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจร เครื่อง เครื่องไม้เครื่องมือนะคะ เครื่องไม้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เกิดการชำรุดเสียหายนะคะ บางคน ใช้งานอยู่ดีๆ จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือใหม่ซะอย่างนั้นนะคะ แล้ว Tower มันจะมาในลักษณะที่ว่าเปลี่ยนในขณะที่เราไม่ค่อยจะมีตังค์ซะด้วยสิ มาเสียในวันที่เราไม่ค่อยจะมีเงินมีทองนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเอ่อเสียเงินไปกับเรื่องของ อ่าเครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีนะคะ อุปกรณ์เทคโนโลยีนะคะ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านชำรุดเสียหายนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการปรับเปลี่ยนโยกย้ายนะคะ เปลี่ยนแปลงที่นั่งที่อยู่ที่ทำงานนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่ง บางคนบอกว่าก็ได้ย้ายบ้าน พอเวลาย้ายบ้านแล้วเอ่อมันจำเป็นนะที่จะต้องซื้อเครื่องเรือนเฟอร์นิเจอร์ ทุบเคาะเจาะทำในส่วนซ่อมแซมในส่วนที่ต่อเติมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อเพื่ออำนวยความสะดวกในการเข้าอยู่ของเราอะนะคะ เราอยู่ต่อไปยาวๆอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยจำเป็นที่จะต้องเสียเงินนะ ทุ่มเงินลงไปนะคะ ยังไงก็ดีเนี่ย สิบดาบกับ Tower เนี่ย ให้ระวัง ระวังว่าจะใช้จ่ายเงินเกินตัว เกินกำลัง เกินไปนะคะ ห้าถ้วยนะคะ บอกให้รู้ว่าวันนี้ มองโลกในแง่ร้ายเกินไป ใครก็ตามที่รู้สึกว่าเฮ้ยป่านนี้แล้วฉันอายุขนาดนี้ฉันเอ่อจะเปลี่ยนงานแล้วมันจะมีโอกาสจะประสบความสำเร็จอีกไหมหรือฉันจะเปลี่ยนงานได้ยังไงที่ไหนจะรับฉันนะคะใจเย็นๆนิดนึงนะอ้นเชื่อนะว่าความเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะมาในทิศทางที่ ทุกๆครั้งของการเปลี่ยนแปลงมันจะมีบทเรียนสอนเราแล้วมันจะเกิดสิ่งดีๆขึ้นเสมอๆนะคะแล้วก็เก้าถ้วยบอกว่าจงเรียกความภูมิใจความมั่นใจของตัวเองกลับมาเพราะว่ามันจะมีส่วนช่วยแล้วก็เป็นประโยชน์มากทีเดียวสำหรับงานที่คุณกำลังรอคอยอยู่ในอนาคตนะคะงานที่รอคอยอยู่ในอนาคตคุณจำเป็นที่จะต้องใช้เทคโนโลยีการสื่อสารและโลกโซเชียลให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะจงไปพัฒนาเรียนรู้ในด้านนี้นะเพราะว่า Tower เนี่ยมันจะมากับ โลกโซเชียลด้วยนะคะดังนั้นพัฒนาความรู้ทางด้านนี้ให้มากขึ้นมากขึ้นนะคะ คุณจะได้หยิบจับงานอะไรที่คุณอาจจะไม่เคยทำมาก่อนเลยนะคะไม่มีความถนัดเลยแล้วก็ไม่พร้อมด้วยที่จะทำแต่ถูกบีบบังคับถูกมัดมือชกให้ทำเพราะฉะนั้นสู้มันค่ะวันนี้เนี่ยไพ่เงินมันไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าไพ่เหรียญเงินมันไม่ขึ้นเนี่ยอิสระทางการเงินมันยังไม่มีมากพอคุณอยู่ในจุดที่เสี่ยงและอันตรายเกินไปนะคะวันนี้อาจจะยังมีกินมีใช้แต่มันไม่ปลอดโปร่งใจอะนะคะมันไม่ปลอดโปร่งใจในเรื่องเงินทองดังนั้นทำตัวเองให้เข้มแข็งเนาะ วันนี้นะสภาพจิตใจต้องเข้มแข็งก่อนนะคะอ้นเชื่อว่า ใจทำใจให้นิ่งๆให้นิ่งพอนะมันมีโอกาสมันมีทางเดินเสมอๆสำหรับทุกๆคนนะคะ มาในเรื่องความรักของชาวกรกฎกันบ้าง ค่ะว่าสัปดาห์นี้จะมีอะไรอ้นสับไพ่เรียบร้อยแล้วด้วยมือซ้ายนะคะใบแรกออกมาได้ราชินีถ้วยนะคะตามมาด้วย Judgment นะคะแล้วก็ กษัตริย์ถือเหรียญนะคะ Chariot อยู่ด้านล่าง หนึ่งถ้วยนะคะ ขนาบมาด้วย Justice นะคะ แล้วก็ไพ่ใบสรุปวันนี้นะคะ เป็นเก้าถ้วยนะคะอย่างที่บอกเลยเมื่อกี้เนี้ย ความภูมิใจในตัวเองอ่ะเคยทำอะไรได้สำเร็จนะคะเคยทำอะไรแล้วสบายอกสบายใจทำอะไรแล้วเรารักมันน่ะทำออกมาแล้วแบบนำความภูมิใจให้กับเราอ่ะ สักวันหนึ่งนะเดี๋ยวไอ้ความภูมิใจนั้นน่าจะกลับมาอีกในเส้นทางนั้นจะกลับมาอีก Judgment วันนี้นะคะเทวดาพอเวลาเป่าแตรลงมาเนี่ยมันหมายถึงเรื่องของคำสั่งนะคำสั่งที่เอ่อที่เราไม่ชอบใจนะผิดอ่ามีมีอาการที่แบบเราต้องเลือกนะเราต้องเลือกเพื่อที่จะดูแลคุ้มครองคนในครอบครัวเราเลือกประคับประคองนะไอ้คำสั่งเมื่อกี้เนี้ยจากชุดเมื่อกี้มันมีผลกับความสัมพันธ์ในในบ้านในครอบครัวแล้วก็กับแฟนนะอ่ากับกับความรักนั่นแหละนะคะ วันนี้นะคะมันถึงอพอเวลา judgment เกิดขึ้นนะ แล้วก็ justice ด้วยนะคะสองใบนี้มันชอบมาคู่กัน ใบนี้มันจะเป็นเรื่องของ justice เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจด้วยเหตุผล มันเป็นไพ่ตุลาการนะ ตัดสินใจด้วยเหตุผลด้วยสติปัญญาความรอบรู้ความสมเหตุสมผลนะคะ ส่วน judgment ไพ่ใบนี้ จะมีเขาเรียกว่า จำเป็นที่จะต้องตัดสินใจไปเพราะ เอ่อเรียกว่าธรรมะจัดสรรน่ะแล้วก็เป็นเรื่องของบุญกรรมด้วยนะคะอันนี้มันเป็นเรื่องของบุญกรรมโชคชะตาวาสนาอะไรแบบนี้แต่ทั้งสองใบเลยพูดถึงเรื่องจุดเปลี่ยนในการตัดสินใจนะคะในวันนี้นะถ้าเกิดว่าพูดถึงในเรื่องความรักคุณก็มีจุดเปลี่ยนที่จะต้องตัดสินใจเหมือนกันนะคะ Chariot ขึ้นบางคนบอกว่ามีคนก็อ่า เก้าถ้วยเนี่ยก็บอกถึงเรื่องของความเจ้าชู้ความมีความรักมากมายนะคะมีคนมาห้อมล้อมมากมายอยู่แล้ว Chariot เนี่ยนะคะมันจะมีสฟิงซ์ตัวสีดำกับตัวสีขาวอยู่นะคะสฟิงซ์ทั้งสองตัวนี้อาจจะทำให้เราอ่ะต้องเลือกมีมีคนเข้ามาลุมล้อมนั่นเองแล้วเราต้องเลือกเลือกบางคนแล้วตัดบางคนออกไปนะคะเช่นเดียวกัน Judgment เองนะคะก็เหมือนกับเป็นเรื่องของโชคชะตาวาสนาเมื่อกี้นี้พอเวลาเราต้องเลือกนะคะเป่าแต่ก็คือตัดสินลงมาใช่ไหมเราต้องเลือก อ่าใครบางคนอาจจะต้องแยกย้ายหมดบุญหมดกรรมกันไปหมดวาสนากันไปใครบางคนก็เข้ามานะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสถานะที่ว่าอ่ากำลังตัดสินใจนะคะเลือกใครบางคนเข้ามาในชีวิตนะคะหนึ่งถ้วยบอกว่าเออคนคนนั้นน่ะก็จะนำความชื่นใจนำความสุขมาให้กับเรานะคะรวมทั้งนำทรัพย์สินเงินทองด้วยมาพร้อมกับความมั่งคั่งนะเพราะฉะนั้นดวงในเรื่องของความรักวันนี้ ขึ้นอยู่กับฐานบุญกุศลเดิมนะคะบางคนเนี่ยคน คนที่กำลังจะจากไปเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องการจากมันไม่ใช่เรื่องของ ความสูญเสียการเสียใจอย่างเดียวนะบางทีเนี่ยหมดบุญหมดกรรมกับไอ้คนที่ทำแย่ๆกับเรามันก็ถือว่าเป็นข่าวดีเป็นโอกาสดีซึ่งอ้นเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามที่กำลังจะเกิดขึ้นที่เกี่ยวกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนไม่ดีกำลังจะจากไปแล้วคนดีๆกำลังเดินทางเข้ามาสู่ชีวิตนะคนดีที่คุณภาคภูมิใจได้อะคบได้เปิดเผยได้นะคะ กำลังจะเดินทางเข้ามาสู่ชีวิตนะคะ อ้นพูดเนี่ยในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์แน่นอนว่าบางคน ชีวิตคู่ราบเรียบปกติดี แต่มันอาจจะเข้ามาในลักษณะของ connection ในเรื่องของการงานก็ได้นะคะ เป็นไปได้ทั้งนั้นอ่ะหมดแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบถูกใจอ้นนะคะ ก็ฝากนิดนึงนะคะ กดไลค์กด Subscribe เอาไว้ด้วยสักนิดนึงนะคะ แล้วก็มีเพจชื่อทิพวารีราชินีพระจันทร์ติดตามข่าวสารได้ที่นั่น ส่วนใครอยากจะดูดวงส่วนตัวกับอ้นนะคะ แอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ Emmy Beauty ค่ะ E M M Y B E A U T Y นะคะ ค่าครูก็เล็กน้อยนะคะ สอบถามได้ที่นั่นเช่นเดียวกัน คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ โชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ